สวัดีครับผมยื่นเสนอนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนที่แนะนำอาเกตตัวนี้นะครับผมผมันเป็นสายตามาให้ผมได้ทานนะครับผมก็มีปัญหาเรื่องสายตาการขับรถต้องทำงานเกี่ยวกับการขับรถแล้วขับวันหนึ่งก็ตัส้สองชั่วโมงนะครับก็ได้ทานลงไปก่อนทานอะไร่ไเป็นยังไงตอนก่อนทานตอนที่ผมยังไม่ได้ทานนะผมก็ลานอนไปตื่นมามันจะตาจะติดติดร้อ,อนๆนำมูกวนะัวงแต่พอได้ทานไปแล้วก็รู้สึกมันเย็นขึ้น แดดเซลวนสายตาที่เป็นแดงขึ้นฝอยแดงอะไรก็เบาบางลงไปบ้างอะไรผมก็ก็ไปับใจผมก็ได้ทานไปทำในตาตัวเองคือมันเป็นเส้นดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองนะสายตาอะไรที่พอเราทำงานเกี่ยวกับต่สายตาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เนี่ยเนี่ยถามอยากบอกก็ใจก็ตามนี่นะครับผมโทรมาสอบถามผมได้สอบถามเพื่อนได้อะไรที่ก็แนะนำผมก็ทำเร็จทำเสร็นะครับขอบคุณมากครับ